มึงเหี่ยวเคยเขาน้องแยกนะใช่ไหมเหมือน ดีว่ากูปลือนิดเดียวนึงเมื่อวานโจงกันแล้ว โอ้ปัญญาเท่านี้ใจโอ้ย เรายกเดิม รอตาที่หน้าวัง ไว้ความหวัง จะจัดการและเรื่องงานใหญ่ ปฏิวัติประดิษฐ์ประการสัตว์ทันใดตั้งเวียงชัย มีความสุขและสนุกสนาน พอเสร็จศรีสัชนาลัยละตั้งใจเลิกสิละไอ้มหาสถานกฤษณานำปักพวก ปราบชายชาติถึงหน้าบ้านเวียงชัยเอ้ยในทันที ไอ้และในทันที เมื่อเจ้าจอกรด และชัยสิทธิ์ ได้ยึดอำนาจ ที่ศรีสัชนาลัย จนว่าความลับทั้งหมดเปิดเผย นางศรีมาลาถูก ลงโทษด้วยการลอยแพ โหนเมธี โหนที่ทำนายความเท็จดังกล่าวก็ถูกประหารชีวิต เวลานี้ พระนางกาญจนา ก็ได้กลับไปที่ศรีสัชนาลัย เป็นการเซ่ซองร้องชัยโยโห่ร้องด้วยความปิติยินดีของเหล่านาประชาราษฎร์ ครับพี่น้องครับทำดีย่อมได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บ้านเมืองเกิดวิกฤตการณ์เพราะ มันเป็นหลักของธรรมชาติไม่เกี่ยวกับฟ้าชัยชัยสิทธิ์ ศรีสัชนาลัยเลย ประกาศฤกษ์ กำหนดการราชาภิเษกระหว่างฟ้าหญิงกฤษณา และฟ้าชายชัยสิทธิ์ และทั้งหมดก็เดินทางไปที่ชัยบุรีครับพี่น้องครับ เพื่อปราบนางยักษ์อัคคณิรุธ หวัดดีแม่อ๋อหวัดดีลูก <laughs> มาแล้วเหรอ
มาแล้วค่ะแม่
โดยความหลงไหลและในกฤษณานี่มัน ได้ด้วยความหลงและในปริศนานางมาราไม่แลกแลก หรือว่าแปลกตรงไหน ถึงเวลาแล้วลูก เจ้าเวียงใจจะตกลงปลงใจแต่งกับแม่อย่างแน่นอน เอาเถอะลูกวันนี้เจ้ากลับมาในประต้องการที่จะ มาให้คำสัญญากับแม่ว่าพ่อของเจ้ารักแม่แล้วใช่หรือเปล่า
คืออย่างนี้ค่ะ ขอโทษแต่แม่อัคนีรุธ เรามาต่างเผ่าพันธุ์ต่างลัทธิต่างศาสนา ไม่มีทางที่พ่อจะรักแม่ไปเป็นเมีย
อ้าว เจ้าสัญญากับแม่
ที่สัญญานั้นน่ะเพื่อประวิงเวลา เวลานี้เนี่ยลูกเนี่ยได้มีศึกษาวิชาที่จะปราบแม่ วันนี้ขอร้องเถอะแม่ แม่ ยกเลิกโครงการดังกล่าวมาถือศีล ภาวนาธรรมเถอะแม่ ไม่มีทาง
อ้าวทำไม
คืออย่างนี้ถ้าแม่ไม่ตกลง ลูกกับแม่ต้องเจอดีกัน ลูกต้องฆ่าแม่
โถ โถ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 ไม่มีทางที่เจ้าจะแค่ฆ่าแม่ได้เพราะเมื่อชาติปางก่อนเราเป็นแม่ เป็นลูกกัน
จะฆ่าได้หรือไม่ได้ลูกขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแม่ไม่ตกลงลูกต้องฆ่าแม่
แน่มันไม่รู้ที่ว่าเราได้ประคันมาแล้ว ได้ประคันมาแล้วอันนี้ ได้ประคันมาลูกขันกับเมขันก็ยาวแต่บ้านก็ เบลอโน่กับเบลอเรื่องนั้นเนี่ย
แม่ตกลงหรือเปล่า
ไม่มีทาง <laughs> ตกลงวันนี้เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าหากเจ้าทำแม่อย่างนั้น แล้วแม่จะบุก ไปยึดตัวองค์สมเด็จพระราชามาเป็นผัวของแม่
ถ้าแม่ทำอย่างนั้นลูกต้องฆ่าแม่
ตกลง
เอาเถอะแม่ ถ้างั้นเตรียมตัวเถอะ นี่ไงพระขัน พระขันที่หลวงพ่ออาจารย์ให้ลูกมาตายที่เถอะแม่ ตายจริง อุ้ย
ขันหัก แม่ขันหัก ขันนี่แม่มึงหักกู ขันแตก ปลากขันนะนะ
ตายจริง
บอกแล้วไงบอกแล้วไงว่าไม่มีทางฆ่าแม่ได้
ตายแล้วพี่หนุ่ยพี่แดง พระขันนั้นทำอะไรมันไม่ได้
โอ้พระขันทำอะไรไม่ได้ โอ้ถ้าบันนั้น หายดอกถ้าพระขันทำอะไรไม่ได้หน้าที่ไอ้เทง มึงทำเพื่อไอ้เทงกูจัดการกับพระขันทำไม่ได้ก็พระควาน เล่ดิโยไม่โยกูเชียงให้ลงบนควัดตกเล็กเลยบักเดียวอย่างนี้กูบอก ไม่มีทางที่จะฆ่ากูได้ได้ไม่ได้ก็ทะเล แหมไม่ดุงไม่เถื่อน โอ้ได้เหมือนกันกับตามันไม่ควันไม่ขาวดำมันจะได้พี่แทง ทุ่งกับดำนาข้าวเถียวรวมเลยอะไรมันเห็นไหม รวมเลยโถยถ้างั้นฝากไว้ก่อนแม่ ฆ่าแม่ไม่ได้เจ้าฆ่าแม่ไม่ได้เพราะเราน่ะเป็นแม่เป็นลูกกัน <laughs> มาเมื่อไรแม่จะรออยู่ตรงนี้ ความจับใจกฤษณะ ป่าแสนามุ่งมาแล้วที่ตำหนักของฤาษี ความโกรธจัดขึ้นมาบนศาลาทันที พระฤาษีมองเห็น การเป็นไปออกกฤษณะเจ้ากลับมา พอดูท่าทาง โทษหลวงพ่อจ้ะ แนวกฤษณะจะกลับมาดูตาทางไม่พอใจเจ้ากรอดใคร ที่ไหนกันนะกฤษณะ โถหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าพระขันจะปราบนางยักษ์ได้ท้ายที่สุดทำอะไรมันไม่ได้โถเจ็บใจนักหลวงพ่อ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆเขาเรียกว่า โกรธนั่นโบโบนั่นบ้าต้องตั้งสมาธิโถลูกค้ามันไม่ได้จะทำไงได้ประกาศศึกกับมันแล้วนะเนี่ยไปปักพ่อนก่อนลูกในขณะที่ใจเราราวุธนั้นไม่มีทางที่จะสู้ใครได้ไปปักพ่อนก่อนโถเจ็บใจนักเชียว ไรอะไรหน่อยไม่กับทำไรไม่ได้กับบิดไรก็หักซะแล้วครับ เวียงทีเดียวคิดว่าตกหน้าเก่งมันหักก่อน แล้วไม่รู้ผลักขันอะไรให้ไว้ โลเอ็นมันก็ยวกกล้วยเห็นว่า เฮ้นายทิ้งกูโตไอ้เนื้อว่านั่นก็ไม่มีทางฆ่านางอยากได้ ใครที่ฆ่าไม่ได้โปรนางอยากกันกุยบอกไก่ อีกอย่างหนึ่งถ้าฆ่าได้ก็เรียกว่าบาปมาถึงกู ทีนี้ก็กุยบอก ใหญ่กูลาวว่าบาป ไม่บักลาวว่าบอกคนนี้ นางยักษ์กันกุยบอกให้ทุกเข้าใจว่านางยักษ์ไม่มีหัวใจ นางยักษ์ไม่มีหัวใจไม่มีหัวใจ โอ้เหลวนี่นางยักษ์ นางยักษ์อัคนีรุดไม่ว่าใจมันมีหัวใจแต่หัวใจไม่ได้อยู่ในร่างกายของมัน หัวใจของมัน มันใส่ไว้ในหอย หัวใจนางยักษ์อยู่ในหอยใช่ แล้วนางยักษ์มันจะลาด นางยักษ์มันเอาหัวใจใส่ไว้ในหอย แล้วมันใส่ไว้ในรูมี หอยไปใส่รูมี ใช่ โอ้มันฉลาดอยากนิ้ว ถ้านายเทงต้องการนี่ปราบนางยักษ์แต่ว่าอย่าทำให้ตายนะเพียงแต่ดึงให้เขามาตื้อสิ้น อาชีพทำให้เขาเข้าใจ แล้วต้องรู้คือ พยายามนะหัวใจอยู่ในหอย แล้วหอยนั้นก็นางยักษ์ใส่มาในรูหมด โอ้ใช่ในรูหมด แต่ไม่รู้อยู่ในรูหมดโลกก็รูหมดแม่ ว่าใจนางยักษ์หอยอยู่ใช่ โอ้ แล้วฮะบลูการไหนตั้งเตงตั้งเกตเลย นางยักษ์มันจะลาดมันเอาหัวใจใส่ในหอยเล็ดใส่ในรูแม่หมด แต่ไม่รู้อยู่ในหมดโลกก็หมดแม่มัน โอ้ เลยเราห้าเปลือห้าพบว่า นางยักษ์เอาหอยใส่ในรูแม่หมดน้อยการไหนเตียงสังเกตเลยจะมีนางอยู่ในรูหอย มีฉัน นางทับอยู่ที่รูหอยเพราะนางยักษ์มันเอามีมาทับไปรูหอย โอ้ซับซ้อนนี่เรื่องรัง ทั้งหนึ่งรังทั้งจ้องกันกูบอกไง หัวใจอยู่ในหอยเลยใส่ในรูหมด แล้วทีนี้พอใส่รูหมดมันเอามีมาทับบนรูหอย โอ้เลยถึงเราทำรือ ถ้าต้องการให้มีนั้นออกจากรูแม่หมด มันไม่ออกไหนเองเพราะมันนัก ก็ยิกไปเรื่อยแล้วเรายิงกับปืน ยิงกับไม่ตายเพราะไม่ใช่มีธรรมดา มีบันรือแล้วมันเป็นมีหิน นักก็ไวเลย ถ้าได้รู้หมดโลกก็ไม่รู้เรื่องรังนั่นเลยแล้ว มีหินมันดับรู้แม่หมดอยู่ นกทางเดียวเท่านั้นเนี่ยต้องใจกำลังต้องคนที่มีพละกำลังผลักไอ้มีนั่นออกจากรูหอย โอ้ผลักไอ้มีออกจากรูหอย ใช่อย่าบอกว่าอาตมาบอกนะเพียงแต่อาตมาเล่าให้ฟังแต่อย่าฆ่าเขาไว้ตาย จำไว้นะขั้นตอนหัวใจนางยักษ์โยในหอย และการใส่อยู่ในรูมีในรูหอยในรูมดโลกมีตับอยู่บน ปากมดโลกและทีนี้ก็มีก็ไม่ใช่มีธรรมดาในเตียงนะจำไว้กันมันเป็นมีหิน แต่เดี๋ยวดูที่บอกกับพังเดี๋ยววันได้ เรื่องนี้มันซับซ้อนจังได้ มันข้าอยากนี่เมื่อเนี่ยข้าปลือหรอ มันอยากอะไรบ่เบื่อเรายัง ใครอ่ะ ไอ้ดาว ออกเชื่อมาทันทียังงานแล้วดาว ดาว ด้านใจงานเปล่าวะ โอ้ดาว กูเล่นไม่ได้อะเป็นเรื่องใหญ่กูดอกฮ่า ที่โอรสอยู่ เอ้ คืองานนี้ไม่ใช่ธรรมดา บริวใจของนางยักษ์กันโยนในโอ้ยแล้วก็โยนในรูหมด สงสัยไม่รู้โยนมันยังอยู่ต้องรู้ไม่รู้รูหมดแม่ไม่รู้หมดโลกถ้ารู้หมดโลกไอ้มึงลงได้เพื่อน ชอบกันในเพลงนั้นกับรูมดโลก หามาตาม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  ใจอันเบลอเปิดใจกูคิดว่า หรือที่บอกว่ามันจะมีทับอยู่บนรูห้อย มัน ดาว ไอ้ไรคุณมันนี่แหละมีก็ว่างจริงอ่ะ เล่นไรแต่มันไม่กลัวตั้งเล่นยังไงติงมันนี่เล่นเปลือหรอกจะมีธรรมดาที่มีหินหนู หา มีไรวะ มีหินไอ้ยาลากาเลยทำไมมองกูเตะเรกหรอเฮ้ยกูไม่ดังเกนะเด็กว่าพักอะไรนักดาคิดว่า เทวดาเปลือยไรไม่รู้จักมีไรตรงมีไร ได้แต่ว่าดันเดี๋ยวฟ้าฟันโมกินก่อน นี่แต่ว่ามีนู้นมันก็ตูดไปด้านเนี่ยแต่มีหินแบบนี้ไหมกู พลักพลักอืด อืด ไม่ดีไรดาว โรยมีต่างกวนกูไม่ย้อนไปมีดมาได้มาไปมีหินดีมาดีแต่ อย่ามองมึงอยากฟังกู เทวดาเปลี่ยนได้เดี๋ยวอย่ามองอยู่ กลัวบ้าไรมีหินพลักไปเด็ก เล่นไปตากวนนู้นแล้ว ที่นี่นะที่มึง ตั้มเรียลงไปเอา หัวใจนางยักษ์เทรูมอน ปัญญังร้องรู้นั่นเด็ก ถึงเลยมาด้าน แต่โยนในรูแม่หมดไม่ปลือเลย พอลงได้พอรู้เติบ ได้โยนในรู หมดโลกอ่ะ ตั้งแกบตั้งขัดอ่ะ อยู่ได้ป่าดีก็เหล่าให้ใจไม่ออกกูเตียน แล้วได้เป้เลยคุณดาวเฮ้ยที่บอกจันกว่าที่มาจันดินมันผ่านมือคุณดาวไปไม่ได้ไม่ว่าโยนในหมดแม่หมดโลกดาวได้ตั้งเป็นได้ตั้งฟดัน ทุกโลกแล้วกูเป็นเกลือกับคนบายอแล้วเดียน อ่ะ ผิดหวังควาว ใช่ในรูปหมดแม่ไม้ป่ะติ ยุ่งใจรูปเปลี่ยนด้วยแต่รูปหมดโลกเดียน มันก็ฟาดรักไปกูเดียวดิ เอาไปน้อยอ่ะปัดหมูกูดิ มึงรู้จักลงบนไปอ่ะ ใช่เอาฟาดรักลงบนปัดมุกเดี๋ยวลงในรูปแม่หมดโลกติใหญ่ของกันนักโลกแล้วนะเฮ้ยคนดาวถึงชักโลกเป็นนั้นก็เป็นดาวโลกได้ฟดัน บ้าโยจังเสียแต่ ผมเท้าเข้าทาก็แล้วกู เรียบร้อย ฟังได้มาอย่าคลั่มฟอบเลี้ยว แต่งปลายมือหินกูก่อนไม่ติดกูขึ้นไปก่อน หายใจไม่ออกเดี๋ยวกูกลั้นหายใจเหือนนั่นนี้เลือดติดดำไส้เดี๋ยว ปอบแล้วนี่กล้ำติดเลยทำเป็นฝาไปเลยตาวิกาเฮือกนี่แต่ไม่แรงในกาเฮือกฝังกูขึ้นมาเลยก่อน เดี๋ยวกูสูดลมข้าวฟอดสักร้องหน้าที่ ไปให้ไปแล้ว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  ได้มาแล้วนี่นี่นี่หอยดิหอยดิดิหัวใจนางยักษ์เรียบร้อยถ้าบัดนั้นไอ้นางยักษ์มันต้องตายเถิบมันเถิบมันมึงอย่าถือหอยกูเลยโอ้โอ้ยนางยักษ์ดูโอ้ยอย่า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 ข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว ข้ากลัวแล้วพวกมึงฉลาดเหลือเกินมาแล้วเจ้าของหัวใจมาแล้วเจ้าของหอยมาแล้ว อย่าข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วอย่าอย่าอย่ายอมไหมที่ถือศีลกูไม่ยอมแต่อย่าอย่าอย่าโอ้อย่าอย่าอย่าทำลายจัดการทำนั้นจัดการ ทำเรือ แล้วได้ห้อยมาแล้วนี่ตัวเดียวนางยักษ์นี่กูเถิบมันรองช้ำตายอยู่ ไอ้กูทำเรือแล้วก็มึงตีก็ตา ตีเลยตีห้อยอยู่ ไอ้กูตีห้อยเหล่า หน้าที่มึงตั้งบนนี่อ่ะกูไปใจตายใหญ่เลย ตั้งห้อยก่อนตั้งห้อยก่อนเดี๋ยวกู โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่กูไม่ตาย มันไม่ตายตำเรือเบอร์มึงตีจมดินลงไปเลยมันตั้งบนดินเปียก แล้วมึงตั้งดินแห้งแต่ดินแห้งยี่แม่มึงก็คนตอกมาดีแล้วมึงกันเรืออยู่ไอ้กูตีจนวันโอ้ยจมดิน ไอ้ตำเรือมึงไปหาหมอนมาแต่หาหมอนมาแต่รองหอยอยู่ โอ้โหได้ได้ได้แต่มันนั้นหาวไม่โดนเนี้ยทำหมอน มึงตีนี่ครับตั้งหอยลงบนตั้งหอยลงบนเฮ้ยมึงตีลงบนหมอนนั่นแหละ หอยอยู่บนหมอนแล้วทีนี้ตีหอยตีหอยอยู่บนหมอน ไม่ระตุก รอยมันกลิ้งไปแต่แล้วหอย ไอ้ทำแล้วโบเลยมันมึงถือว่าหมอนก็ตา ถือว่าหมอนเวลากูตีถึงมึงตาตอน ต่อยหมอน โอ้ถ้าว่าหอยกลิ้งไปแต่มึงต่อยหมอนกันทีนี่กัน หอยกลิ้งไปไหนก็มึงต่อยไปนั้นตาต่อยหมอน ฮ่าได้แต่วันนั้นฮ่ามึงตื้อก็มึงตื้อก็กูตุบอืด โอ้ยโอ้ยข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วโอ้ยพอข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วฮ่า เรือดาวเรือกูตีทุกแล้วเห็นไหมอ่ะ กูตีหอยทุกแล้วอยากร้องเตือนอยู่ดู ไม่ใช่มึงตีบลมมันร้องเพราะมึงตีดอกมันเจ็บดันกูถอยมอนดอก โอ้ยนั่นก็ไม่ได้เหมือนกันวันนี้ถึงแล้วมัน ไม่รู้เจ็บที่กูตีหอยมึงต่อยมอน หุ่นกันแล้ว ร้องก็ร้องก็ร้องร้องก็แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงต่อยมอนก็ต่อยมอนก็มึงตีหอยก็มึงตีหอยมึงต่อยมอน มึงตีหอย แต่เด็กมึงต่อยมอนเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่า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 ข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้วข้ายอมถือศีลภาวนาธรรมจะเป็นผู้รักษาชาติบ้านเมืองข้ากลัวแล้วข้ากลัวแล้ว
ตกลงแม่ถ้าอย่างนั้นลูกก็คือลูกของแม่
แม่ก็คือแม่ของลูกต่อไปพ่อจะไม่ล่วงเกินหรือก้าวก่ายแม่พ่อของเจ้าพ่อจะปกปักรักษาแผ่นดินพ่อแม่ยอมแล้วแม่ยอมแล้วแม่จะเป็นทหารดูแลชาติบ้านเมืองชัยบุรินทร์แม่ถือศีลห้าตกลงศีลห้าตกลงแม่จะถือศีลห้า เอาก็ไปเอาก็เอา ไรอ่ะมึงถอยหมอนก็น่ะมึงอีตีอ้อยเลยเหรอดูเขายอมกันเลยฮะได้นะก็ยอมแต่ไม่ปักตีอ้อย กูก็ไม่ปักต้อยหมอนได้ตกลงไปได้ไป จะลงใจเถอะนะกันทักทีตามเรือรูปเหล่าตอนนุก ตามเรือ เห็นมึงว่ามึงได้ตั้งเป็นน้ำใจเท้าชายมึงบอกกูว่านี่นูเปล่าอยากเปล่าลูกอ่อนยังกูขอเองหาได้แต่มันมึงทากูสักเดียวตาตั้งแต่ฟลึง โอ้โหอยู่ปลายเปล่าเลยร้อยชิกันดาว พอยาวไม่ยาวได้แต่บ้าโยมันนั่น ปลิ้นลงมาปลิ้นลงมา มึงเล่กันนะกินได้ไหมไม่รู้อ่อนพอดีไหม เตะก็ยังต่อก็ยังไอ้ปลายเปล่านี่เดี๋ยว ก็ปลีดลงมาท่ากับมึงเล่แต่ว่ามันเอาได้ไหมนั่นอ่อนพอดีไหมก็ทุ่มลงมาท่ากูตื้อลืมอยู่ พอได้บ้าก็หนังไอ้เต้ใจโตใจเบลออยู่ มึงเล่กันมึงเล่กันมึงมาเล่ดูกี้ตอนเดี๋ยวแต่ว่ากินได้อ้อยเบลอต้นมาต้นมาฮึด เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วพอดีทั้งน้ำทั้งเนื้อพอดีลงให้หมดเลยลงให้หมดเลยไล่นั้นแหละลงเวียอะไรอย่างไรด้วยกันเลยอ๋อ ดังไอ้โตใจเบลออยู่เลยเดียนดู ไม่ได้แตกเหลือดพอดีแล้วบริษัทอย่างไรแต่ไงซอกไส้ลมกรอกอมรินนอมได้กลิ่นบุบา กลิ่นดอกบัวนวลน้องไปยอมป่าเนบก็เลิกแฟนแควน ขอให้มีเงินแสนกันทุกคน เอาละครับพี่น้องครับนี่ก็ตี 2พอดีครับนะ ก็พอปากก้อมพ่อบรรดาพ่อแม่พี่น้องจะต้องเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อจะรวม บุญรวมกุศลในการอุปสมบทของหลกนิ้วครับนะรวมกับลั่นชาและก็ลั่นแววครับนะก็ขอขอบพระคุณบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่นั่งให้กำลังใจ ก็ขอบพระคุณครับนะท่านกำนันจรูนสวัสดีแล้วก็กำนันสามารถครับนะเจ้าของพื้นที่ ก็ขอบพระคุณ ผู้ใหญ่บ้านส้มไม้ครับนะก็ขอบพระคุณน้องแยกครับนะ แล้วก็หมวดแร็กครับ ก็ขอบพระคุณครับหมวดชลิตครับตลอดไปถึงบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่นั่งให้กำลังใจกับเราชาวคณะจนถึงเวลานี้ ครับคืนนี้ผมพยายามที่จะเล่นเรื่องยาวๆให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องจะได้ดูนั่งเรื่อง กันยาวๆนานๆครับนะสุดท้ายนี้มีอะไรก็บรรดาพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ความสุขความเจริญตรวจเข้าวังชิงสักทิศวัดม่วงกองครับที่วิญญาณปู่ดำ ตาหลวงเพี้ยนแล้วก็ ดวงวิญญาณของผู้ใหญ่บ้านอันครับในการสักทิศที่ประจำอยู่ที่ บ้านเขาวังชิงแห่งนี้ครับนะจงดลบันดาลบรรดาพ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญการเดินทางไปอุปสมบท ลกนิ้วกับเทนครศรีธรรมราชก็เดินทางไปกลับด้วยความปลอดภัยครับ ทุกคนจงมีความสุขผิดพลาดประการหนึ่งประการใดก็อภัยไว้ณโอกาสนี้ มีคุณงามความดีก็มอบคุณงามความดีกับครูบาอาจารย์ครับ โอกาสหน้าความไม่วางใจคงจะได้พบกันแล้วสำหรับคืนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ